สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจนะครับของสำนักพิมพ์สารคดีและนิตยสาร สารคดี-เมืองโบราณทุกท่านนะครับวันนี้ผมปริวัฒน์ จันทรนะครับซึ่งเป็นนักเขียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็การท่องเที่ยวในประเทศจีนนะครับให้กับทางสำนักพิมพ์สารคดีก็มาหลายเล่มครับนับตั้งแต่เล่มมณฑลซานซีนะครับเล่มซิลโรดเส้นทางสายแพรไหมในซินเจียงนะครับแล้วล่าสุดเมื่อ2ปีที่แล้วก็เป็นเล่มตามรอยสามก๊กจากจีนสู่บางกอกกวนอูจากขุนพลสู่เทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายท่านก็คงจะได้อ่านมาบ้างนะครับหนังสือที่ผมกล่าวมา 2-3 เล่มข้างต้นนะครับ วันนี้ เราคงมาคุยกันสบายๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับประเด็นที่ผมอยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การไปตามรอยเส้นทางสามก๊กล่าสุดเลยนะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับพอดีหลังจากที่จีนบอกว่าอนุญาตให้ขอวีซ่าเข้าประเทศได้นะครับทีมงานรายการก็คือ มีผมอยู่ในนั้นด้วยของสารคดี Spirit of Asia ทางสถานีไทย PBS ซึ่งคิดว่าทุกท่านคงผ่านตากันมาบ้างนะครับเราก็วางแผนที่จะไปถ่ายทำเลยครับเฉิงตูสยาม3ปีที่ไม่ได้พบกันนะฮะคิดถึงเมืองจีนเหลือเกินนะครับรอมานานนะครับตั้งแต่ปีต้นปี 2563 นะครับจนมาถึงเดือนมีนาคม 2566 นะฮะลองคิดดูว่า3ปีกว่าเพื่อนที่เคยไปมาหาสู่กันปี 2-3 ครั้งบางท่านอาจจะไปปี 3-4 ครั้งนะครับไม่ได้ไปมาหาสู่กันเลยนะครับไทยจีนพี่น้องกันถูกห่างเหินออกจากกันเพราะฉะนั้นรายการเราก็เลยไม่มีภาพแล้วก็เรื่องราวของประเทศจีนมานำเสนอนะครับเราก็มีการคุยกันว่าควรจะไปที่ไหนก่อน บอกไปเฉิงตูนี่แหละนะครับคนไทยชอบเฉิงตูมากนะครับแล้วก็ไปตามรอยสามก๊กเลยในเสฉวนนี่แหละเพราะคนไทยก็ชอบอ่านเรื่องสามก๊กมากเป็นวรรณกรรมสุดคลาสสิกและเป็นวรรณกรรมที่ทุกคนรู้จักตัวละครดีและในเสฉวนเนี่ยมีสถานที่สำคัญนะครับของเรื่องสามก๊กอยู่มากมายนะครับและเราก็มีหนังสือนะของสำนักพิมพ์สารคดีเนี่ยฮะเป็นคู่มือในการเดินทางไปผมเองในฐานะที่เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ใช้หนังสือคู่นี้เล่มนี้นะฮะเป็นการไปตามรอยนะฮะพาทีมงานสารคดีกองเล็กๆนะประมาณ 3-4 คนนะครับไปถ่ายทำสัมภาษณ์ในพื้นที่จริงนะครับว่ามันเหมือนกับในหนังสือไหมนะครับหลายปีที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง น่าสนใจนะครับเราติดตาม กันไปเลยนะครับ ขั้นตอนการเข้าประเทศจีนเวลานี้ยังมีขั้นตอนเยอะนิดนึงนะครับอย่างที่ได้เรียนแล้วว่า 15 มีนาคมรัฐบาลจีนบอกเปิดอนุญาตให้วีซ่ากับนักท่องเที่ยวไทยให้ขอวีซ่าได้วันที่ 18 เราไปยื่นวีซ่าเลยนะครับการกรอกวีซ่าตอนนี้ยังใช้เอกสารประมาณถึง 6 หน้ากรอกออนไลน์แล้วต้องขอคิวเพื่อไปแสดงตนนะครับเพื่อไปถ่ายรูปและสแกนนิ้วมือแล้วก็จึงจะได้วีซ่านะครับเราใช้เวลาประมาณ 25 วันนะครับได้วีซ่าจีนออกมาแล้วเราก็เดินทางไปจีนเลยนะครับในวันที่ 18 เมษายนนะครับเมืองแรกที่เราคิดถึงเหลือเกินก็คือเมืองเฉิงตูเฉิงตูนะครับในหนังสือเล่มนี้ได้มีกล่าวไว้ในบทแรกเลยนะครับเกี่ยวกับว่าเฉิงตูเป็นเมืองหลวงของจกกก คนไทยรู้จักเมืองเฉิงตูดีมากว่าเป็นบ้านของหมีแพนด้า คน นักแหล่งท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งที่คนไทยชอบไปกันมากเลยก็คือจิ๋วจ้ายโกวและหวงหลงใช่ไหมฮะโดยเฉพาะยิ่งในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับธรรมชาติของสายน้ำภูเขาหิมะงดงามเหลือเกินและเฉิงตูยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมายในทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นซานชิงตุยเป็นแหล่งโบราณคดีจินซานะครับและโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ทุกคนจะชอบมากเลยคืออาหารเสฉวน รสชาติหมาล่านะครับเราหากันง่ายมากเลยครับหม้อไฟหมาล่าปิ้งย่างหมาล่านะครับสแน็ครสหมาล่าตอนนี้ก็มีนะครับคนจีนที่เราไปเห็นกันล่าสุดในเฉิงตูนี่ครับนิยมทานหมาล่ากันมากเลยนะครับร้านหมาล่าที่ดังมากก็คือเฉินหมาโต้ฝูนะครับต้องจองคิวนะครับมีเกือบ10สาขาไม่จองคิวไม่ได้ทานเราได้ทานรสชาติหมาล่าแบบนุ่มละมุนมีบางคนถามว่าทำไมคนจีนเสฉวนชอบทานหมาล่า หมาล่ามันเป็นยังไงจริงๆคำว่าหมาล่าเนี่ยคำว่าหมามันแปลว่าชาล่าแปลว่าเผ็ดไอตัวที่มันทำให้ชาเนี่ยก็คือควาเจียวนะมันเป็นพืชสมุนไพรเครื่องเทศอย่างหนึ่งเป็นเม็ดๆนะครับใส่ไปแล้วมันจะออกชาๆเวลาเรากัดไปยังมีชาๆหน่อยแล้วก็คนเสฉวนเขาก็ใส่พริกเข้าไปนะครับมันก็จะออกเผ็ดๆหน่อยพริกก็คือล่าเจียวคนจีนก็เลยเอาสองคำนี้มารวมกันกลายเป็นหมาล่านะครับบ้านเราตอนนี้หาง่ายมากครับวัยรุ่นชอบกันนะครับ ผมว่าแหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งร้านอาหารจะต้องมีร้านอาหารหมาล่ากันอยู่แทบทุกอำเภอในกรุงเทพนี่ก็หาได้ง่ายมากนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารของเสฉวนหลายคนบอกว่าทำไมคนเสฉวนชอบกินชาชาเผ็ดๆนะฮะ เนื่องจากภูมิประเทศของเสฉวนเนี่ยนะครับในเรื่องสามก๊กเราก็จะรู้เลยว่าด้านหนึ่งเป็นที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตห่างจากเสฉวนไปทางทิศตะวันตกแค่ประมาณ6หรือ70กิโลเมตรก็จะเริ่มไต่ขึ้นสู่ที่ราบสูงแล้วนะครับไปสัก100กว่า200กิโลเมตรก็จะขึ้นสู่ความสูง 2-3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับส่วนฝั่งตะวันออกครับก็มีแม่น้ำหลายสายเป็นปราการกั้นอยู่นะครับขึ้นไปทางตอนเหนือก็มีภูเขาต้าบาสันนะครับกับเทือกเขาฉินหลิงที่กั้นอยู่มันก็เหมือนเมืองอยู่ในหุบเขานะครับภูมิอากาศนะครับก็มีอากาศความเย็นและก็ความชื้นอยู่ตลอดเวลาการทานล่าหัวเจียวนะที่มีรสชาเผ็ดนะครับกับพริกล่าเจียวเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเนี่ยได้ขับไล่ความชื้นนะครับออกจากร่างกายโดยเฉพาะปอดนะครับ บำรุงสุขภาพให้มีความแข็งแรงนะนี่ก็คือเป็นประเพณีในการทานอาหารของชาวเฉิงตูในทุกวันนี้นะครับ บ้านเมืองของเฉิงตูในทุกวันนี้เท่าที่เราเห็นนะครับ3ปีไม่เจอกันเนี่ยเฉิงตูมีความทันสมัยขึ้นมากมายครับมีตึกราละฟ้านะครับมีเขาเรียกว่าอะไรฮะซวงจือถาก็คือเจดีย์คู่นะครับเหมือนเป็นตึกคู่ขึ้นมานะครับกลางคืนเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงได้มีอาคารเดี่ยวนะครับเขาเรียกว่า Global Center หวนฉิวจงซินนะครับเป็นอาคารเดียวที่มีขนาดพื้นที่ มากที่สุดของโลกเลยล้านกว่าตารางเมตรนะฮะไปเดินแล้วขาลากเลยครับแค่อันเดียวในขณะเดียวกันออกมาริมถนนต้นไม้มากมายนะครับเขาปลูกดอกไม้ฤดูกาลในเดือนเมษายนเนี่ยมีดอกคล้ายๆดอกกุหลาบคนจีนเรียกว่าเย่จี้หัวนะครับเย่จี้นะครับคล้ายๆดอกกุหลาบสีสันสดใสแต่ไม่ค่อยหอมเท่ากุหลาบแต่มีจุดเด่นคือทนนะปลูกริมถนนได้ทนลมทนฝนทนแดดนะครับ สารพัดสีนะครับปลูกกันข้างทางด่วนปลูกกันริมถนนต้นไม้เป็นล้านๆต้นในเมือง และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือคนเฉิงตูเวลานี้นะครับกลับมาใช้จักรยาน ปั่นๆกันมากขึ้นนะครับแต่เดิมเมื่อท่านไปประเทศจีนสัก20กว่าปีหรือ30ปีที่แล้วจะเห็นคนจีนขี่จักรยานกันมากมายนะครับผ่านมา10ปีจักรยานเริ่มหายไปทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับก่อนโควิดไปเมืองจีนจักรยานแทบไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะกลายเป็นรถเก๋งกลายเป็นอะไรกันซะเยอะแยะไปหมดนะคนที่ใช้จักรยานส่วนใหญ่ก็ลงใต้ดินนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรถจักรยานเนี่ยกลับมาเป็นพาหนะสำหรับคนเมืองเฉิงตูมากขึ้นเหมือนกับปั่นๆนะครับเอา WeChat ไปสแกนนะครับตึ๊ดนะครับก็เอารถจักรยานตัวเองไปถีบได้จะถีบไปออฟฟิศจะถีบไปช้อปปิ้งหรือถีบไปสวนสาธารณะออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็เอาไปคืนหน้าห้างสรรพสินค้าหรือไปคืนหน้าสวนสาธารณะก็ไปตึ๊ดอีกทีหนึ่งอาจจะตัดไป1หยวนหรือ2หยวนตามเวลาและระยะทางที่ได้ใช้บริการคนนิยมกันมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เมืองจีนเนี่ยกลับกลายเป็นมีเสน่ห์ของรถจักรยานมากมากขึ้นจากอดีตช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นนะครับว่าจีนมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำทันสมัยนะครับเป็นชาติมหาอำนาจในขณะเดียวกันเขาก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็คนก็หันกลับมาใช้รถจักรยานเป็นพาหนะคู่ชีพกันมากขึ้นนะครับ เราไปถึงเฉิงตูมีอะไรที่เกี่ยวข้อง กับสามก๊กที่สำคัญนะครับมี2แห่งที่ผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังโดยสังเขปในวันนี้แห่งแรกก็คือศาลเจ้านักรบนะครับเขาเรียกว่าอู่โหฉือนะครับอู่โหฉือเนี่ยเป็นสมญาของท่านมหาอุปราชขงเบ้งนะครับผู้อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทรนะครับข้างหน้านะครับของศาลแห่งนี้นะครับตั้งบูชารูปปั้นของเล่าปี่นะครับกวนอูเตียวหุยสองฝั่งก็จะมีนะเสนาบดีฝ่ายบุญและฝ่ายบูนะครับอยู่เรียงรายนะครับลงบันไดไปช่วงหนึ่งนะครับก็จะถึงศาลเจ้านักรบ บูชาท่านขงเบ้งนะครับ ผู้เป็นผู้เสียสละตนนะครับในการสืบสานปณิธานของพระเจ้าเล่าปี่ที่จะฟื้นคือรวมราชวงศ์ฮั่นกลับมานะครับอันนี้ก็คำกล่าวของท่านยกย่องท่านขงเบ้งเขาบอกว่าจะทุ่มเทชีวานะครับ มิคิดถึงความเหนื่อยยากนะครับก็คือทุ่มเทสติกำลังนะครับเพื่อถวายรับใช้งานให้พระเจ้าเล่าปี่และพระเจ้าเล่าเซียนเพื่อรวมแผ่นดินฮั่นให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับเราเข้าไปด้านหลังนะครับเราก็จะเจอสุสานหุยหลิงนะครับของพระเจ้าเล่าปี่พระเจ้าเล่าปี่เนี่ยเมื่อท่านได้สิ้นพระชนม์นะครับที่เมืองเป็กเตเสียนะครับก็ขงเบ้งก็นำศพของท่านนะครับกลับมาไว้ที่นครในสมัยสามก๊กเรียกว่าเซงโตปัจจุบันคือเฉิงตูนั่นเองนะครับตั้งอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับสองข้างก็จะมีสัตว์สิริมงคลเขาเรียกเสินเต้านะเข้าไปยังสุสานซึ่งเป็นรูปทรงกลมหลังคากระดองเต่านะครับจุดหนึ่งนะครับที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะศาลเจ้านักรบของขงเบ้งก็คือ ปัจจุบันเนี่ยจีนได้เอาสื่อของการเรียนรู้เนี่ยเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นแล้วเข้ามาในศาลเจ้านักรบขงเบ้งเราเจอห้องนิทรรศการที่เหมือนกับเป็นห้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับคำอธิบายภาษาตัวอักษรจีนนะฮะที่เขียนอยู่บนซุ้มประตูนะทุกจุดหรือคำกรคู่ตุ้ยเหรียญมีความหมายแปลให้ด้วยนะครับพูดถึงสัญลักษณ์มงคลนะครับที่อยู่ในสุสานแห่งนี้นะครับบอกว่ามังกรหมายถึงอะไรนกกระเรียนหมายถึงอะไรกิเลนคืออะไรนะครับบอกถึงดอกไม้ปักในแจกันมีความหมายอย่างไรนะครับและเพื่อให้เด็กๆได้เข้าไปเรียนรู้นะเขาทำเป็นกิมมิคเล่นนะครับให้เด็กได้พลิกไปพลิกมาหมุนไปหมุนมาแล้วก็มีคำตอบหรือบางครั้งก็จะมีคำให้ทุกคนนะครับลองไปตอบคำถามดูซึ่งคำถามเขาเป็นเชิงประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับอันนี้คืออะไรคุณไปดูมาแล้วคุณตอบได้ไหมคุณตอบได้มีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ยคุณไปแลกมีพวงกุญแจเล็กๆให้ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์มากครับที่จีนเขาอาจจะใช้เวลาช่วงโควิด3ปีไม่มีนักท่องเที่ยวพัฒนาต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะเรื่องของสามก๊กเนี่ยให้น่าสนใจและดึงดูดคนมากขึ้นโอเคนะครับเราไปกันหลายแห่งเราต้องเร่งนิดนึงนะครับออกจากศาลเจ้านักรบของเบ้งนะออกมานะครับข้างๆก็มีถนนสายหนึ่งคนไทยชอบมากนะครับแต่วันที่ผมไปยังไม่มีนักท่องเที่ยวไทยไปนะฮะเขาเรียกว่าถนนจินหลี่ จินหลี่เนี่ยในอดีตเนี่ยเคยเป็นขงเบ้งเนี่ยมองว่าการจะทำศึกระยะยาวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มให้กับทหารเพราะประเทศจีนมันหนาวนะฮะหนาวมากยิ่งฤดูหนาวยกทัพขึ้นเหนืออากาศหนาวเย็นถ้าไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เพียงพอเนี่ยกองกำลังก็ไม่สามารถเคลื่อนทัพไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สามารถรบได้นะครับคือเสื้อผ้าก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4นะครับไม่ต่างจากยารักษาโรคและอาหารนะครับเพราะฉะนั้นท่านขงเบ้งก็เลยบอกว่ามีแหล่งที่ในการอะไรผลิตทอผ้าแพรผ้าไหม หรือว่าผ้าฝ้ายต่างๆเกิดขึ้นอยู่ข้างๆนะครับบริเวณศาลเจ้าเล่าปี่ศาลเจ้าขงเบ้งเนี่ยในทุกวันนี้นะครับคือเรียกว่าถนนจินหลี่เข้าไปนะครับความยาวไม่ไกลมากนะครับประมาณ550 เมตรนะครับพาพังไปด้วยร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารและตกแต่งในบรรยากาศย้อนยุคกลับไปในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่ใครไปแล้วก็อยากจะไปถึงณสถานที่แห่งนี้นะครับ เอาละครับมาเราได้รู้จักเฉิงตูในภาพลักษณ์ใหม่นะครับเราก็เดินทางออกจากนครเฉิงตูขึ้นเหนือกันไปนะครับจุดหนึ่งที่แฟนนักอ่านสามก๊กรู้จักกันดีเลยนะเขาเรียกว่าเนินหงร่วงนะครับ เนินหงร่วงคนจีน เขาพูดเขารั่วเฟิ่งปอเขาอาจจะงงๆนะแต่เขาบอกเขาว่าไปหมากวนหรือด่านม้าขาวเขาอ๋อไปหมากวนอยู่ที่เมืองเต๋อหยางเขาก็จะนึกออกขึ้นมาเลยนะครับก็ขึ้นจากเฉิงตูขึ้นไปประมาณสักราวๆเกือบ100 กิโลเมตรนะครับเข้าไปถึงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นกำแพงคล้ายๆกับป้อมนะก็จะเป็นด่านหรือว่าเป็นป้อมนะครับซึ่งยังรักษาสภาพเดิมไว้อย่างไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมมีโอกาสเดินทางตามรอยสามก๊กที่เขียนหนังสือเล่มนี้เมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับภาพที่ผมถ่ายมากับภาพที่ทีมงานสารคดีไปถ่ายในเมื่อเดือนที่แล้วนี่ฮะยังเหมือนกันทุกอย่างถือว่าจีนเขายังเก็บอนุรักษ์สถานที่ท่องเที่ยวเชิงโบราณและวัฒนธรรมไว้ได้ดีนะครับอย่างบนเนินเชิงเนินก็จะเขียนว่าไปหมากวนนะครับเข้าไปข้างในก็มีสุสานของบางทองนะครับที่เรียกว่าหงดรุณนะครับแล้วก็มีศาลเจ้านะครับเรียกว่าผังถงสือนะครับคือศาลเจ้าของบางทองนะครับผู้ที่สิ้นบุญก่อนกาลนะครับพอดีท่านไปขี่ม้าขาวนะครับก่อนที่จะพาเล่าปี่ยกทัพเข้ามาเซงโตนะครับก็ถูกข้าศึกซุ่มยิงนะครับด้วยเกาทันท่านก็เลยเสียชีวิตอยู่ณบริเวณนี้ก็ถือเป็นการสิ้นบุญอย่างค่อนข้างเร็วเพราะอายุท่าน30กว่าปีเท่านั้นเองนะครับภายในตรงนั้นนะครับมีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่ามีแนวทางเส้นทางโบราณเขาเรียกว่าจินหนิวกู่เต้า จินหนิวกู่เต้าก็คือเส้นทางสายโคทองคำนะครับถ้าเราเล่าแล้วมันจะยาวนะครับต้องอ่านหนังสือตามรอยสามก๊กผมมีเขียนเอาไว้ละเอียดวันนี้ไปดูนะครับสภาพ พื้นที่ยังคงเดิมเลยนะครับหินแต่ละก้อนเราเห็นรอยล้อเกวียนนะครับมนุษย์ทำไม่ได้แน่เลยที่มันวิ่งผ่านบนหินแต่ละก้อนเนี่ยมาเป็นเวลาร้อยร้อยปีหรือหลาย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 ร้อยปีนะครับลึกลงไปเลยนะครับเป็นเส้นทางที่ทอดยาวไปบางตอนเขาอนุรักษ์ให้เห็นว่าแต่ละพื้นชั้นดินข้างล่างเนี่ยนี่ในสมัยหมิงเป็นแบบนี้นะในสมัยซ่งเป็นแบบนี้ในสมัยฮั่นเป็นแบบนี้ให้เห็นแต่ละชั้นดินที่อยู่เบื้องล่างนะครับแล้วก็เดินตามเส้นทางสายนี้ไปสักน่าจะประมาณสัก 700-800 เมตรนะครับก็จะเจอป้ายอันหนึ่งติดเอาไว้นะครับก็เขียนว่ารั่วเฟิ่งปอเนินหงร่วงตอนเราดูหนังนะครับสามก๊ก 1994 นะครับฉากนี้โอ้มีหน้าผาสูงเลยนะครับมีเขียนว่ามีเนินหงร่วงแล้วก็บังทองเสียชีวิตณจุดนั้นแต่เราพอไปสถานที่จริงมันไม่มีหน้าผานะครับมันเป็นแค่เนินเป็นเนินดินนะเพราะเราต้องเดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆเรียกว่าปอนะครับคือเนินที่ไม่สูงมากนะครับ <coughs> เป็นเนินแล้วก็ปักอยู่ข้างหลังก็มีเป็นเนินดินรูปหลังคากระตองเต่านะครับก็บอกว่าเนี่ยเป็นจุดนี้แหละที่บังทองเสียอยู่จริงๆอยู่ที่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะย้ายเข้าไปฝังอยู่ภายในด่านม้าขาวเพื่อให้สุสานท่านได้รับความคุ้มครองจากตัวกำแพงด่านนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหมายอันหนึ่งที่ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับใครจะมาตามรอยสามก๊กในเสฉวนนี่และคอมเมนต์เลยนะครับแล้วผมไปแล้วประทับใจนะครับ โอเคนะครับเราขึ้นเหนือไปอีกนะครับก็คือไปที่ฟู่เลอซานที่เมืองเหมียนหยางนะครับเมืองเหมียนหยางเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2ของมณฑลเสฉวนเลยนะครับเป็นแหล่งผลิตอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีนะครับถ้าใครใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของประเทศจีนที่มีชื่อเสียงจะมีฐานผลิตอยู่ณที่เมืองแห่งนี้ไปเมืองแห่งนี้ไปทำไมฮะเราไปที่ภูเขาลูกหนึ่งเตี้ยๆเหมือนกันนะภูเขาเตี้ยๆเนี่ยเขาเรียกว่าฟู่เลอซันชื่อดีมากเลยนะครับมีความสุขความร่ำรวยและความสนุกสนานนะครับฟู่เลอร์นะครับใครๆก็อยากชอบอันนี้นะครับบนภูเขาย่อมๆแห่งนี้นะครับ รัฐบาลจีนท้องถิ่นเนี่ยได้ทำเป็นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะไฮเทคนะฮะไม่น่าเชื่อเลยครับผมไปเจอ รถไฟฟ้าเล็กๆโอ้นิ่มมาก มีม้านั่งในสวนสาธารณะเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเอามือถือไปวางชาร์จมือถือได้ด้วยมี Wi-Fi ต่อเล่นๆเข้า Wi-Fi เฉยเลยนะอยู่พื้นที่สวนสาธารณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ม้านั่งนะฮะมีสายปลั๊กให้เสียบชาร์จไฟมือถืออีกนะครับจะเอาแบบวางมือถือก็ได้จะเอาสายเสียบชาร์จก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งได้2คนนะตรงกลางเว้นเอาไว้นะครับบางคนบอกเอ๊ะจะหายไหมผมก้มมาดูข้างล่างอ๋อเขามีหมุดตอกตึงยึดเอาไว้4หมุดนะครับอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งนะครับแสดงถึงความเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีของประเทศจีนนะครับโอเคนะครับภูเขานี่สำคัญอย่างไรภูเขาแห่งนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปที่ฟู่เลอเก๋อนะครับฟู่เลอเก๋อเนี่ยมีการจำลองฉากหนึ่งนะครับเป็นฉากที่เล่าเจี้ยงเนี่ยยกทัพออกมาจากเฉิงตูเซงโตนะครับมาต้อนรับทัพของเล่าปี่นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเตียวล่อจะมาตีใช่ไหม เตียวล่อจากเมืองฮันตงเนี่ยมันจะมาตี เซงโตเล่าเจี้ยงก็เลยไปขอความช่วยเหลือเล่าปี่เล่าปี่ก็เลยยกทัพเข้ามาก็คือเป็นการพญามาเหยียบเมืองครั้งแรกนะครับพญาเล่าปี่นะครับณภูเขาแห่งนี้นะครับมีฉากที่ว่าเล่าเจี้ยงนะครับขึ้นไปบนเนินแล้วก็ชี้ให้เล่าปี่ดูถึงความอุดมสมบูรณ์ของ เฉิงตูนะครับ <coughs> เล่าปี่ถึงก็เอ่ยปากว่ามันช่างอุดมสมบูรณ์อะไรเช่นนี้หนอ สายตาเล่าปี่ตอนนั้นบอกว่า สักวันหนึ่งฉันต้องมายึดครองให้ได้ <laughs> นะอันนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับตรงเดินลงมาตามเนินเขานะครับมีอนุสาวรีย์สุดยอดอนุสาวรีย์อยู่3อนุสาวรีย์นะครับซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ที่มีหลายท่านบอกว่าสวยที่สุดนะครับ ในบรรดาอนุสาวรีย์ในเรื่องสามก๊กก็คือ5ขุนพลพยัคฆ์แห่งจกก๊กมีใครบ้างครับก็มีกวนอูเตียวหุยจูล่ง ม้าเฉียวและฮองตงนะครับลองลงมานะครับก็จะมีรูปของขุนนางฝ่ายบุญนะครับของฝ่ายจกก๊กและที่สำคัญที่สุดก็คือมีอนุสาวรีย์ของเล่าปี่กับขงเบ้งนะครับข้างล่างเขียนเอาไว้4ตัวอักษรว่าเล่าปี่เนี่ยเปรียบเสมือนปลาขงเบ้งเปรียบเหมือนน้ำนะครับน้ำเนี่ยน้ำก็คือขุนนางปลาก็คือเป็นกษัตริย์นะฮะเหมือนกับว่าขงเบ้งเนี่ยไอ้เล่าปี่พอได้ขงเบ้งมาเนี่ยก็เหมือนมัจฉาได้วารีเลิงล่าสู่สายชนนะอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบที่ไพเราะมากนะครับและมีความหมายลึกมากนะครับว่าและในขณะนะครับ ว่าขงเบ้งเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำเล่าปี่เปรียบเสมือนปลานะครับอันนี้เป็นหมุดหมายที่ถ้าใครไปแล้วต้องไม่พลาดนะครับเมืองเหมียนหยางมาที่ฟู่เลอซานเป็นสวนสาธารณะที่ดูแลได้เป็นอย่างดีนะสะอาดสะอ้านดอกไม้เยี่ยจี้หัวในวันนั้นนะฮะเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งภูเขาเลยนะฮะประเทศจีนดีอย่างนะครับเขามีดอกไม้ทุกฤดูกาลนะฮะอย่างถ้าไปเมื่อเดือนมีนาคมเราจะเจอซากุระนะครับอิงฮัวเราจะไปเจอดอกท้อดอกอะไรบานสะพรั่งพอมาในเดือนเมษายนหลังกลางเดือนเมษายนดอกพวกนี้มันร่วงไปละเพราะจีนตอนใต้พวกนี้มันจะบานเร็วเพราะมันอุ่นกว่าจีนทางตอนเหนือก็มีดอกเย่จี้หัวบานนะครับทำให้สวนสาธารณะหรือถนนหนทางของบ้านเมืองในจีนโดยว่าในเสฉวนเนี่ยชวนมองแล้วก็ชวนเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากเมืองเหมียนหยางนะครับเราก็ยังคงตามรอยเส้นทางสามก๊กในเสฉวนต่อนะครับก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับ ตามรอยเท้านะครับ ของขงเบ้งนะครับตามรอยม้าศึกนะครับที่ยกทัพออกอีสานทั้ง6ครั้งนะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่มีความหมายมากตอนนี้เราจะเข้าสู่เส้นทางที่เป็นสถานที่จริงแล้วนะครับเพราะปัจจุบันการเดินทางในประเทศจีนส่วนใหญ่จะใช้ทางด่วนหรือว่าทางมอเตอร์เวย์อันทันสมัยรวดเร็วแต่มีบางช่วงตอนเนี่ยต้องใช้เส้นทางดั้งเดิมเพื่อจะได้เห็นสภาพบรรยากาศของสถานที่จริงว่ามันเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้เราก็ผ่านเส้นทางเดิมแล้วจุดจากเมืองอำเภอจือถงขึ้นไปถึง เมือง เจี้ยนเก๋อเนี่ยฮะช่วงทุ่งนี้ประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรนะเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าลมหายใจแห่งเส้นทางสามก๊กนะครับ หรือเรียกว่ากำแพงเมืองจีนสีเขียวเพราะอะไรครับเพราะว่าบริเวณนี้มีต้นสนเพราะคนจีนเขาปลูกสนมาเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีต้นสนโบราณนะครับโบราณสมัยไหนตั้งแต่สมัยจักรพรรดิจินซี 2,000 กว่าปีนะครับตั้งแต่สมัย เตียวหุยมาปลูกเมื่อ 1,700 กว่าปีในสมัยจิ้นป๋อจางย่าจือมาปลูกนะครับสมัยราชวงศ์ถังสมัยราชวงศ์ซ่งปลูกต่อเนื่องกันมายังเหลืออยู่ 13,000 กว่าต้น ว้าวนะครับน่าจะเป็นป่าโบราณซึ่งอยู่บนริมทางแล้วก็อยู่สองข้างทางที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งทีเดียวจุดหมายที่เราไปคือไปช่วยหยวนหลังนะช่วยนะครับก็แปลว่าสีเขียวหยินก็คือเมฆนะหลังก็คือเป็นระเบียงแต่ถ้าเราเรียกง่ายๆคือระเบียงสนเตียวขุยทำไมถึงเกี่ยวกับเตียวหุยล่ะครับเพราะเตียวหุยเนี่ยตอนเป็นเจ้าเมืองปาเสนะที่อยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากช่วยหยวนหลังเนี่ยได้ เอาชาวบ้านและทหารมาปลูกต้นสนสองข้างทางนะจนเขาเรียกมีศัพท์เรียกว่าจางเฟยป๋อหรือว่าสนเตียวหุยนั่นเองนะครับเข้าไปอยู่ในบรรยากาศสนเตียวหุยนะฮะในบริเวณนั้นเหมือนท่านเดินเข้าไปในดินแดนลี้ลับอันมหัศจรรย์ ไม่น่าเชื่อครับต้นสนอายุ 2,000 กว่าปี 1,700 ปี 1,800 ปี 1,500 ปีแต่ละยุคแต่ละสมัยมากมายแต่ละต้นสร้างจิตจินตนาการให้หลากหลายมากเลยนะครับไม่สนคู่รักก็มีสนจักรพรรดิก็มีสนอาเต้าก็มีนะฮะนะครับแล้วก็มีสวนขุนพลนะครับสวนอะไรต่างๆมากมายเข้าไปสูดอากาศสดชื่นกลิ่นหอมของต้นสนนะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าได้ไป อะไรฮะเติมพลังนะครับบางคนไปชาร์จแบตเตอรี่ให้กับร่างกายมาเขาบอกว่าคนจีนบอกว่าเข้ามาเดินในสวนนี้นะฮะ หนึ่งครั้งคุณจะอายุยืนไปอีก1 ปีอันนี้เป็นเรื่องจริงจริงๆเลยครับไม่มาเห็นด้วยตาก็ไม่รู้ว่าเส้นทางสามก๊กในเสฉวนมีเสน่ห์ขนาดไหนนะครับ โอเคครับตอนนี้คงจบในตอนที่1นะครับสำหรับ part แรกของการตามรอยเส้นทางสามก๊กในเสฉวนส่วนใน part หลังใน part ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นเหนือไปต่อนะครับไปผ่านด่านที่เข้มแข็งอันดับหนึ่งนะครับในปัตตภีนะครับไปดูเมืองโบราณ2เมืองโบราณที่มีเสน่ห์เหลือเกินฮะเจ้าหัวล่างจงและไปคารวะท่านขงเบ้งที่สุสานแต่งกุนสันกันโปรดติดตามนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณสวัสดีครับ